สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับอ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ อ่าค่ากลางของข้อมูลนะครับโดยคุณครูออฟนะครับอ่าเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ที่จะมาสอนนักเรียนเนาะ ค่ากลางของข้อมูลนะครับก็จะมีอยู่สามอย่างก็คือ หนึ่ง คือค่าเฉลี่ยเลขชนิดหรือ arithmetic mean สอง คือมัธยฐาน median สาม คือฐานนิยมหรือโหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของมัธยฐาน อ่ามัธยฐาน ทีนี้การหามัธยฐานเราจะมีขั้นตอนอยู่สามอย่าง สามขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นที่หนึ่ง เราจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก หรือเรียงข้อมูลจากมากไปหาน้อยนะครับ ก็คืออ่า ขั้นที่สอง คือการหาตำแหน่ง กึ่งกลางนะครับ ของของข้อมูลที่เราเรียงแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สามคือค่าที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด นั่นก็คือตัวของมัธยฐานนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับว่า ข้อมูล เขาบอกว่าจงหามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ นักเรียนคิดว่าข้อมูลชุดนี้ เรียง เรียง เรียงลำดับจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยหรือยังครับถ้ายังเดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำการเรียงข้อมูลกันนะครับ เดี๋ยวที่ เราจะเรียงจากน้อยไปหามากหรือไปหามากเออจากมากไปหาน้อยก็ได้นะครับ ทีนี้ทีนี้คุณครูจะเรียงจากน้อยไปหามากก็คือ จะมีอะไรบ้างครับนักเรียน สิบสี่ อ่า เลขต่อไปเป็นเลข สิบห้า อ่ามากกว่าสิบห้า มี สิบหก สิบหกอ่ามีสิบเจ็ด มี สิบเจ็ด แล้วก็มี สิบเก้า สุดท้ายเลยมี ยี่สิบ อ่า ทีนี้ ข้อมูลชุดนี้มี อ่า มี กี่ มีกี่ ข้อมูลครับ นักเรียน อ่ะ ดูสิ มีจำนวนกี่จำนวนครับนักเรียน อ่า มีทั้งหมด เจ็ด เจ็ด จำนวนถูกไหมครับ ทีนี้ อ่า ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางของมันก็คือ สิบเจ็ด ดังนั้น อ่า ดังนั้น ดังนั้น มัธยฐาน ของข้อมูล ชุดนี้ คือ สิบเจ็ด โอเค นะครับ ทีนี้ ทีนี้นะครับนักเรียน อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สอง จงหามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ อ่า มาดูข้อมูลชุดนี้ ข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมด เท่าไหร่ครับนักเรียน มีทั้งหมด อ่า แปด จำนวนถูกไหมครับ ทีนี้เราก็มาเรียง เรียงจำนวนของข้อมูลได้เลยครับ ดูซิ อ่า เลขที่น้อยที่สุดในที่นี้ก็คือ ยี่สิบสาม ถูกไหมครับ ยี่สิบสาม อ่า มี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นเลข อ่า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ เลขต่อไปเป็นเลข ยี่สิบหก ต่อไปเป็นเลข ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบเก้า สุดท้ายก็คือ สามสิบ ครู่นะครับ ต่อไปก็คือ สามสิบ สามสิบ ถูกไหมครับ อ่ะ ทีนี้ เราจะหาตำแหน่งของข้อมูลยังไงล่ะ ในเมื่อ ในเมื่อ อ่า ตัวกึ่งกลางของมันก็คือ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก นะครับ นักเรียน ทีนี้ เขาบอกว่า อ่า ในสูตร มีสูตรให้นะครับ ก็คือบอกว่าถ้ามันเป็นจำนวนคู่เนี่ย เราจะเอาจำนวนที่อยู่ตรงกลางทั้งสองจำนวนเนี่ย มาบวกกัน ก็คือ อ่า ยี่สิบห้า บวก กับ ยี่สิบหก แล้วก็ หารด้วยสอง อ่า อืม เอ็ม อี นะครับนักเรียน อ่า ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ถูกไหมครับ ห้าสิบเอ็ด หารสอง เหลือ ยี่สิบห้า จุดห้า อ่า ดังนั้น ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิต เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยครับ ดังนั้น มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ทีนี้เราจะมาฝึกคิดกัน นะครับ ฝึกคิดเนาะ เขาบอกว่าจงหา มัธยฐานของข้อมูลต่อไปนี้ อ่า ทำยังไง ทำยังไง ทีนี้เราเห็นแบบนี้แล้วเราต้อง เรียงข้อมูลก่อน อ่า เรียงข้อมูล จำนวนที่น้อยที่สุดนะครับ นักเรียนมีไหม มีไหมเอ่ย หนึ่งร้อย ยี่สิบ อ่า ทำการตัดช้อยทิ้ง นี่ไง ตัดทิ้งออกไปเลยครับ นักเรียน ตัวต่อไปเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีกี่ตัวครับ มีสามตัวนี่ โอเค ตัวต่อไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตัวนี้นะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัดทิ้ง นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยครับ หนึ่งร้อยสามสิบก่อน หนึ่งร้อยสามสิบก่อนแล้วก็ไปหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วก็สุดท้ายก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าทีนี้เรามาดูซิว่า ข้อมูลชุดนี้มี กี่ตัวอ้าวลืม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบสี่ ขออภัยครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ ทีนี้มาดู มาดูกันว่า อ่ะข้อมูลชุดนี้มีกี่ตัว นะครับนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง อ่าสิบสองถูกไหมครับ อืม อ่ะ แสดงว่าข้อมูลชุดนี้ อ่ะ มันอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อย ยี่สิบหก อ่า โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่ะสูตรบอกว่าถ้ามันข้อมูลจำนวนของข้อมูลเนี่ยเป็นจำนวนคู่นะครับ เราก็ จะทำการนำมันมาบวกกัน นำมันมาบวกกันนะครับแล้วหารด้วยสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้า บวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วหารด้วยสอง จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าจุดห้า ดังนั้นนะครับมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ